กรุงเทพมหานครรายงานสภาพอากาศ ระบุว่า เช้านี้คุณภาพอากาศกรุงเทพมหานครอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ PM สองจุดห้า ค่าเฉลี่ย ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร บางรัก ปทุมวัน สาทร ค่าฝุ่นสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ขอให้งดกิจกรรมกลางแจ้ง ที่เหลือค่าฝุ่นเกินมาตรฐาน อยู่ในระดับสีส้มทั่วกรุงเทพ โดยศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ในกรุงเทพมหานครประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานคร ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐาน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ฝุ่นละอองมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ภาพรวม คุณภาพอากาศอยู่ในเกณฑ์เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ สิบสอง อันดับของค่าฝุ่น PM สองจุดห้า เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานคร หนึ่ง เขตบางรัก แปดสิบหกจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตปทุมวัน แปดสิบสามจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตสาทร เจ็ดสิบแปดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สี่ เขตจตุจักร เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ห้า เขตราชเทวี หกสิบสี่จุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร หก เขตลาดกระบัง หกสิบสามจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เจ็ด เขตบางซื่อ หกสิบสามจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร แปด เขตประเวศ หกสิบสามจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เก้า เขตหลักสี่ หกสิบสองจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สิบ เขตหนองแขม หกสิบสองจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สิบเอ็ด เขตบางเขน หกสิบเอ็ดจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สิบสอง เขตคลองสามวา หกสิบเอ็ดจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร โดยข้อแนะนำสุขภาพ คุณภาพอากาศระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ประชาชนทุกคน งดกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีความจำเป็นต้องทำกิจกรรมกลางแจ้ง ให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเองทุกครั้ง เช่น หน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า หากมีอาการผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ ผู้มีโรคประจำตัว ควรอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยจากมลพิษทางอากาศ ให้เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด คุณภาพอากาศระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนทั่วไป ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่น หน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก ควรสังเกตอาการผิดปกติ เช่น ไอ หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ประชาชนกลุ่มเสี่ยง ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่น หน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร เลี่ยงการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีอาการผิดปกติ ให้รีบไปพบแพทย์ และสามารถตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน ผ่านทาง แอปพลิเคชัน แอร์ บี เค เค ดับเบิลยู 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 ดอท แอร์ บี เค เค ดอท คอม Facebook สำนักสิ่งแวดล้อมกทม Facebook ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร Facebook กรุงเทพมหานคร แอปพลิเคชัน แอร์ บี เค เค Line Alert หากท่านพบเห็นแหล่งกำเนิดมลพิษสามารถแจ้งเบาะแสผ่านทาง ทราฟฟี่ฟองดู